สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบเจอกับยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราว แม่แพรวพี่น้อง พร้อมทั้งน้องนาริตา น้องโตเกียว แล้วก็พาลูกเราไปเที่ยวพี่น้อง หลังเลิกเรียน พาเด็กๆ พามาเที่ยวเทศกาลวันฮาโลวีน พี่นาริตะชอบมาก แต่เสี่ยเกียวกลัว น้องโตเกียวย้านพี่น้อง ไห้งากๆ เลย แม่แพรวลาวว่าน่าฮัก น่าฮักพี่น้อง มีแต่ภาพสวยๆ เดี๋ยวยายนิวสิเอาใส่ให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องจ้า FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง อันผู้ใดก็ว่าสีหน้าแม่แพรวอันสื่อถึงความสุขอีหลีพี่น้อง แบบว่าความสุขมันก็ออกทางหน้าตาเนาะพี่น้อง ลาวยิ้มแย้มแจ่มใสแบบมีความสุขก็ดีใจนำลาวพี่น้อง แม่วันหยุดแม่ก็ได้อยู่กับลูก โอ้ย เป็นตาฮักคักพี่น้อง อันเวลาลาวร้องเพลงน้องนาริตาก็เก่งเก่งร้องเพลง น้องโตเกียวก็เต้น ลางเทื่อก็ร้องซอยแม่พี่น้อง น่าฮัก น่าฮัก น้องโตเกียวก็ลาบู ลาบู ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง เป็นตามีความสุข ชีวิตสดใสคักพี่น้อง วันหยุดก็อยู่กับลูกร้องเพลงนำกัน โอ้ย น่าฮักคักพี่น้อง FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ น่ารักมากค่ะ คุณแม่คุณลูก น่ารักที่สุดเลย สวยมากค่ะคุณแม่ พี่น้อง ลาวไปเฮ็ดจมูกใหม่มา แฮงงามเนาะพี่น้อง สวยคัก โอ้ย FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ เลยพี่น้อง ฉันรักเธอทั้งสามนะ น่ารักจังเลยน้องแพรว พี่น้อง ตาฮักคักพี่น้องจ้า มาอยู่เมืองกรุงก็มีกิจกรรมให้ดูให้ทำเยอะเลยจ้า แม่นพี่น้องจ้า ในกรุงเทพฯ เนาะพี่น้อง ทางนี้นอกแล้ว สิได้อาบน้ำบ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นไปนำกันเนาะพี่น้องจ้า ตาฮักคัก สวยจังเลย แม่แพรว นาริตะโตเกียว น่ารักมากจ้า วิวสวยมากจ้า แม่นพี่น้องจ้า น่าฮัก น่าฮัก อยู่เมืองกรุงกับเที่ยวในห้าง เที่ยวสไตล์เมืองกรุงเนาะพี่น้อง เสี่ยเกียวไห้งากๆ ว่าซ่าน น้องโตเกียวย้าน แต่ว่าอันหลังน่ะแม่แพรวลาวไปให้ขี่ม้า อันบ่ย้านม้า ขี่ม้าซั่น น่าฮัก น่าฮักพี่น้อง น้องโตเกียวก็เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า น่ารักมากค่ะ เสี่ยย้านผีติว่าซั่น แต่ว่าวันฮาโลวีนเนาะ เพิ่นว่าแต่งเป็นผีเนาะพี่น้องจ้า ไปบ่อยค่ะ แต่ไม่เคยเจอน้องเลย อยากเห็นน้องเกียวจังเลย ซั่นพี่น้อง น่าฮักเนาะพี่น้องจ้า ถ่ายวิวรูปขึ้นกล้องนางแบบน้อย แม่นน้องนาริตาตาฮักคักพี่น้อง น้องโตเกียวก็เป็นตาฮักขาวคอนลอน แม่แพรวลาวก็สวยเนาะพี่น้อง พ่อกับแม่ พ่อหล่อแม่สวยพี่น้องจ้า เจอแม่แพรวที่งานค่ะ สวยมาก น้องนาริตาก็น่ารักมากค่ะ พี่น้องจ้า FC หลายๆ ท่านก็คอมเมนต์รัวๆ น่ารักมากค่ะ แม่แพรว น้องนาริตะ คุณแม่กับน้องนาริตะ น้องโตเกียว น้องดูน่ารักมากค่ะ มีความสุขที่สุดเลย เห็นแล้วก็มีความสุขนำเนาะพี่น้อง คุณแม่น่ารักที่สุดเลย ใช้เวลาว่างพาลูกๆ ไปเที่ยว เปิดหูเปิดตา เป็นบอสของทีมงานแสงทองก็ยอดเยี่ยม วันพรุ่งนี้แม่ก็ทำงานแล้ว เที่ยวกับลูกให้มีความสุขนะคะ แม่แพรวสวยคนเก่งของ FC แม่นพี่น้องจ๋า อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อ เพิ่นไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้ออื่นวันที่ 30 อยู่บ้านน้องวินเนอร์พี่น้องจ๋า เข้าไปเบิ่งในเพจหมอลำแพรวพราวพี่น้อง เพิ่นก็ปักลิงก์ไว้ อันซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดวงหมอลำแพรวพราวจ้า พี่น้องฝากแหน่เด้อ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย